สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ใหม่ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวคาเฟ่นะคะ ชื่อว่า Sino Cafe นะคะ อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ทุกคนค่ะ อากาเซ่ก็ต่างล่ำลือเป็นเสียงเดียวกันว่านี่แหละคือคาเฟ่ของ GOT เซเว่น ในจังหวัดภูเก็ตเธอ เข้ามาด้านในร้านนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ตกแต่งสบายๆสไตล์มินิมอลนะคะ ทุกคนค่ะ เย็นสบายมาก แอร์เย็นฉ่ำเธอ เมื่อเราเดินถัดเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเป็นโซนแกลเลอรี่ของ GOT เซเว่น นะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพชักกงชักกี้สแตนดง standee อัลบั้มเอยของสะสมของ GOT เซเว่น เอยทุกอย่าง Everything Jingle Bell ยันเพลงของ GOT เซเว่น เลยก็คือเปิดเป็นเพลง GOT เซเว่น เธอ แล้วเขาก็มีมุม Message to GOT เซเว่น ให้เราเขียน Post-it บอกความรู้สึกความในใจเราถึง GOT เซเว่น ตรงนี้ด้วยเธอ ซึ่งแบบน่ารักมาก คือใครใครใครไปใครมาก็สามารถมาเขียนได้ว่า เรารู้สึกยังไง เรารักเขาแค่ไหน เรารักคลั่งรักเขายังไง ส่วนมุมนี้เป็นมุมที่แบบน่าจะจัดวันเกิดให้ บี เจ บี ช่วงเดือนมกราที่ผ่านมานะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้คือเป็นรูปภาพป๊าม้าตัวนะคะ ที่มาที่ภูเก็ตนะคะ แล้วก็มาถ่ายกับแฟนโปรเจกต์คือแบบน่ารักมากๆเลยเธอจ้าคือแบบฉันซูมไม่เห็นเต็มๆเลยนะ อุ๊ย ลูกแพมมาถึงมุมนี้ก็คือเป็นมุมที่แบบน่าจะเป็นพี่เจ้าของร้านแน่ๆเลย ถ้ามุมนี้ฉันเดาเอานะว่าขออนุญาตพี่เจ้าของร้านด้วย น่าจะเป็นพี่อากาเซ่ที่เป็นเจ้าของร้านแน่ๆเลย แล้วเธอดูสิรูปภาพแต่ละรูปของ GOT เซเว่น คือหล่อๆสวยๆทั้งนั้น standee พี่มาก็ดีเธอ แล้วเนี่ยคลังข้างหลังอันนี้ที่เป็นคลังชักกี้กับคลังอัลบั้มตรงนี้คือเป็นของทุกอย่างที่แบบฉันอยากได้มาก ฉันอยากได้มาก ฉันเห็นแล้วฉันตาลุกวาว มาคาเฟ่ทั้งทีเราก็ต้องสั่งเครื่องดื่มใช่ไหมคะ แต่ช่วงนี้ใหม่ทำ ไอ เอฟ อยู่นะคะทุกคนค่ะ ก็เลยเลือกสั่งเป็นเมนูมะนาวโซดานะคะ ส่วนของพี่เปิ้ลก็เป็นคาปูชิโน่เย็นนะคะทุกคนค่ะ แต่พี่เปิ้ลบอกว่าชิมเข้าไปคือแบบมันอร่อยมันกลมกล่อมมากแล้วแบบใหม่ก็ลองชิมนิดนึงด้วยคือมันกลมกล่อมจริงๆเธอ รสชาติกาแฟกับนมนี่คือแบบกลมกล่อมมากๆเลย แล้วก็มะนาวโซดาคือมะนาวสดมากคือแบบไม่ขมมะนาวคือแบบรสชาติกำลังดีเลยจ้ะ ร้านเขาก็จะมีเป็นอาหารตามสั่งอาหารจานเดียวด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่แบบหิวอยากกินเป็นเมนูข้าวหรืออะไรอย่างนี้ก็มีให้เหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มีเค้กมีอะไรพวกนี้ด้วย แต่เนื่องด้วยช่วงนี้ไม่ทำ ไอ เอฟ ก็เลยว่าได้กินได้แค่นี้แหละค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็คือเนี่ยคือมาเดินแต่ละแต่แต่เนี่ยเธอคือแบบมันเหมือนดงของฉันมันแบบมันเป็นมุมสวรรค์มุมโปรดของฉันจริงคือแบบฉันยิ้มหน้าบานเท่ากระด้งอ่ะเธอ หน้าฉันบานมากเธอดูสิบานบานอ่ะเนี่ยแล้วพอมาเห็นรูปพี่ เจ บี อ่ะเธอคือเข้าใจไหม standee พี่ เจ บี ก็คือคิดถึงเขาเนาะเธอ และมุมนี้ก็คือที่แบบว่า message to ก็ อต เซเว่น เดี๋ยวฉันจะมาเขียน message ข้อความความในใจในหัวจิตหัวใจของฉันที่มีต่อ ก็ อต เซเว่น ลงไปในที่นี้แล้วก็แปะไว้ที่ร้านนี้เป็นที่ระทึก เอ้ยไม่ใช่ที่ระลึกเออถูกแล้ว <laughs> แล้วที่พวกเธอเห็นเห็นว่าเออดูตั้งใจเขียนตั้งใจ ยิ้มกรุ้มกริ่มกระหนุงกระหนิงแบบโอ้ยิ้มมีความสุขที่ได้เขียนข้อความลงไป ไม่ได้เขียนเยอะอะไรจะเธอก็แค่เขียนว่าใหม่ underscore I got seven ใหม่กระบี่รัก got seven มากๆ แค่นั้นเองเธอคือแบบเป็นไง เป็นแบบเออใหม่มาจากกระบี่นะ รัก GOT seven มากๆนะ เออเขาจะได้รู้ว่าเออใหม่จากกระบี่มาแล้วนะเธอ ใหม่ I got seven มาแล้วจ้า Sino Cafe นะคะจะตั้งอยู่ที่ถนนพังงานะคะ อยู่เส้นบขสเก่านะคะ ติดกับปั๊มเชลล์นะคะ ทุกคนค่ะ หาง่ายมากๆเลย search ใน Google Map ก็คือมาถึงร้านได้เลยจ้ะทุกคน วันนี้ใหม่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนรอบหน้าสัญญาว่าจะมาอีกนะคะ Sino Cafe บ๊ายบายรัก GOT seven